สวัสดีค่ะ จุนธนีชัยสุทธิวงศ์นะคะ จากบริษัท Northern Attire ค่ะ บริษัทของเราเปิดดำเนินการมากว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิต เราผลิตเครื่องแบบภาคสนามของสามเหล่าทัพค่ะ รวมถึงชุดฝึกของตำรวจและชุดรอดอซึ่งถูกต้องตามระเบียบราชการนะคะ ภายใต้แบรนด์ A-Army ค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรารับผลิตตามออเดอร์ของลูกค้า ยูนิฟอร์ม ภาคปฏิบัติของหน่วยงานต่างๆ รวมถึงเสื้อยืด เสื้อโปโล และงานปักค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ อยู่ที่เนื้อผ้าค่ะ ผ้าของเราได้รับการผ่านการทดสอบจากสถาบันพัฒนาสิ่งทอค่ะ ว่าแข็งแรงทนทาน ประกอบกับการออกแบบที่มีฟังก์ชันหลากหลายสำหรับการใช้งานนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะ ติดต่อได้ที่บริษัท Northern Attire จังหวัดลำปางค่ะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาพบกับสินค้าที่หลากหลายจากผู้ประกอบการในจังหวัดลำปางกัน ที่งานลำปาง Virtual Trade Show วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ